สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับพรานปอมวิถีไทบ้าน หากินแบบบ้านๆอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง วันนี้ก็ อยู่ว่างเนาะ วันอาทิตย์ เฮ็ดลอบไว้ใส่ครับพี่น้อง อันนี้บ่ได้สอนนะครับ ให้เบิ่งว่าวิถีชีวิตวิถีไทบ้านยามเวลาว่างเนาะเฮาก็มาเฮ็ด ของหาอยู่หากินนะครับพี่น้องเนาะ นี่ใส่ง่าครับ ที่เป็นรอบสั้นนะครับ ใกล้สิแล้วแล้วครับพี่น้องใส่ง่า ที่การใส่ ก็ต้องจำผมไปนะครับผมก็เฮ็ดงูปลาของผมไปครับพอได้ใส่ นำเสนอชีวิตแบบบ้านๆให้เบิ่งครับ นี่ครับเป็นรอบง่าเดียวนะครับพี่น้อง เราแล้วแล้วเราก็ ผูกประมาณนี้ครับพี่น้อง ง่าเดียวเป็นรอบสั้นครับ เป็นทางเดียวครับ อันนี้ก็เป็นอันที่ผมเฮ็ดใส่ไว้แล้ว เป็นปีแล้วครับใส่มาเป็นปีแล้วครับ อันนี้มันขาดเลยเอาขึ้นมาซ่อม จนเบี้ยว แง่ๆครับพี่น้อง ไปเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ยาวเติบครับ ได้ปลามากินหลายแล้วครับพี่น้อง ก็ จังว่าแหละครับ ดีก็เอาไปซื้อเขา เฮ็ดเองเนาะ ได้มามันก็ภาคภูมิใจนะครับพี่น้อง ใส่ เอาไปใส่น้ำหน้าน้ำ คลองน้ำ หนองนะครับพี่น้อง รอบ รอบสีดีก็จันนะพี่น้อง จันมันได้ทีละตัว อันนี้เขาไปเรื่อยครับ เสือนอนกินเนาะ จันถ้าเขาปั๊บมันก็ลั่นปั๊บครับ ปิดหูปิดประตูเขาบ่ได้ แต่ถ้าเป็นรอบนี่ เขาไปเรื่อยนะครับพี่น้องถ้าเขาบ่เก็บ นี่ครับ ก็ แล้วแล้วครับพี่น้อง รอบหน่อยเขา หลังจากใช้เวลาเฮ็ดประมาณชั่วโมงกว่าๆครับ นี่ที่ออกมาลักษณะแบบนี้ ครับ ขอบคุณ ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจครับพรานปอมวิถีไทบ้านหากินแบบบ้านๆอีสานบ้านเฮาเด้อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ